สวัสดีครับพบกันกับผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางนะครับครับ พ้อกันมื้อนี้ มาส่วนพี่น้อง ญาติพิณหน้าใหม่ หัดพิณหัดดีดพิณครับ ครับ ผู้มีพิณแล้ว ดีดบ่ทันได้เป็น มาฟังทางนี้เลยครับบัดนี้ หนึ่ง ต้องมีพิณ สอง มีแนวตั้งสาย ครับมาหัดกันเลยครับห้อง เคงสายครับ สายแรกสายที่หนึ่งนี่ล่างสุดนี่สายหนึ่ง สายสอง อยู่กลางสายสามอยู่ทึ่ง หนึ่งสองสามอย่าลืมด้วยครับหนึ่งสองสาม นับจากข้างล่างขึ้นทึ่งหนึ่งอยู่ล่าง สองอยู่กลางสามอยู่ทึ่งครับสายพิณ บาดที่นี่เข้ามา มาเคงสายครับ <coughs> สายที่หนึ่ง มี เข้าสิเคง A minor A minor หรือมีลามี เป็นคอร์ดสากลโน้ตสากลเนาะครับ มี ตรงกับภาษาอังกฤษตัว E E ขันมันเคงก็เอาลง ขันมันย่านก็เอาขึ้น มีหรือตัว E นะครับผม ครับสายหนึ่งเนาะครับสายที่สอง เอาล่า ล่าตรงกับภาษาอังกฤษ E A ครับ A ขอโทษ A เสียงล่าครับนี่นี่เสียงล่า สายที่หนึ่งนี่เสียงเสียงมี มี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  สายที่สองเสียงล่า ตรงกับภาษาอังกฤษตัว A สายที่สามนี่ เสียงมีคือกัน เป็นมีเสียงต่ำ E ครับ E A E ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเฮาก็คือ มีลามี สายแรกนี่เสียงมี สายสองนี่เสียงล่า สายสามนี่เสียงมีเป็นมีต่ำ หรือมีผู้เฒ่าร่วมแล้วเป็นมีลามี จำง่ายๆเหล่าขวดหนึ่งเหล่าขวดหนึ่งเนาะครับนี่แหละครับที่มาของเหล่าขวดหนึ่ง บ่อยแต่เฮาเคงแล้วแล้วบัดทีนี้เฮาก็มาปิดไว้ครับ จึงค่อยทาน บ่เปลืองทานเนาะครับเนาะ ครับ เฮาเคงได้แล้วจำได้เด้อครับสายแรกนี่มีเสียงมันมี สายสองนี่ล่าสายสามนี่มี มีต่ำหรือมีผู้เฒ่า เหล่าขวดหนึ่งเหล่าขวดหนึ่ง นี่ข้อแรกนะครับ บัดที่นี่ขั้นตอนต่อไปคือข้อที่สอง ดีดที่สองขั้นที่เอ้ย <laughs> ข้อที่สองนี่ให้ดีดสายเป่าลง สายหนึ่งนี่ มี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 ฟังเสียงครับ มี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  เฮาพอใจแล้วดีดโดนเติบแล้วบัดนี้เฮามามาดีดสายที่สองครับ สายกลางนี่ ล่า สายกลางครับ ลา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  สายเทิงสายที่สามนี่เป็นมีมีต่ำหรือมีผู้เฒ่า ดีดกลับไปกลับมากลับไปกลับมาครับ ให้เฮาคุ้นหูวันเถอะครับ มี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 ลาลาลามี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  มีลามีมีลามีแล้วเฮาเฮามาดีดเบิ่งอยู่ช่องเทิงๆก็ได้ครับ เสียงมันสิเปลี่ยนไป อืมหาเบิ่งครับมีลามี นี่แหละครับเสียงพิณที่แท้จริงของเฮา ที่เป็นแบบนี้ ได้สองข้อแล้วเนาะครับข้อแรกมีลามีข้อสองดีดสายเป่า ดีดลงอย่างเดียวเนาะครับ บัดที่นี่ข้อที่สามครับ สายที่หนึ่ง ลงขึ้นลงลงขึ้นลง คอยเร็วขึ้น เอาจนกว่าเฮาสิพอใจบัดที่นี่มาเอาสายที่สองครับลงขึ้นลง เอาแต่เฮาที่พอใจ สายที่สามเฮ็ดคือกันครับ ลงขึ้นลงมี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 สายที่สองลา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 สายที่หนึ่งก็มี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 กลับกันไปกลับกันมาอยู่หั่นนะครับ มือซ้ายเฮาประคองข้อพิณอย่างเดียวบ่นับบ่หยังครับบ่ทันเฮ็ดหยังเลย เล่นแต่มือขวาอย่างเดียวเนาะครับทวนไหมครับ มีลามีแถวแรก ข้อหนึ่ง อันที่สอง ลงอย่างเดียวอันที่สามลงขึ้นลง ให้เฮาเฮ็ดทุกสายทั้งสามสายนะครับ เฮาบ่ไปเร็ว เฮาสิไปช้าๆเอาให้มันแน่นปึ๊กเลยครับพื้นฐานนะครับบัดที่นี่มาเอาแถวที่สี่ครับข้อที่สี่ข้อที่สี่นี่เฮาสิเอาลงขึ้นลง เริ่มจับสายสายหนึ่งนะครับลง ขึ้น ลง เอาไหมครับลงขึ้นแล้วก็มาลงสายสอง มีมีลา มีมีลา สายหนึ่งลงสายหนึ่งขึ้นไปลงสายที่สองครับ มันสิเป็น ใกล้ๆครับ บาทที่นี่ในลักษณะเดียวกันเฮาสิเอาย่างสายสอง ลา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 มีเอาสองไปสามครับบัดนี้ เฮาเฮ็ดคล่องแล้วบาดที่นี่เพิ่มความเร็วขึ้นไปจักน้อยครับ ครับ เฮาเฮ็ดอยู่ส่ำนี้ล่ะครับวนไปวนมา เฮาสิบ่ทันได้นับเลยครับนี่คลิปนี้วันดอก อดเอาครับไปช้าๆอย่าไปไว นี่สิเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่สำหรับผู้เริ่มจากศูนย์เลยวันดอกครับ เป็นแท้แน่นอนครับใจเย็นๆครับ ซึ่งสำหรับรายละเอียดผมสิเอาไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ ผมสิไปจดไว้หันนำ แล้วว่าที่นี่ ขั้น ผมเล่นไปนี่ ว่ามันเร็ว อยากเบิ่งซากว่านี่ให้ไปแตะหน้าจอนะครับแตะหน้าจอปุ๊บเอานิ้วไปแตะหน้าจอนี่มันสิขึ้น สัญลักษณ์สายลายอยู่แถวเทิงนี่ เฮาสังเกตเบิ่งตัวกลมๆคือหัวน็อตนั่น หกเหลี่ยมมันเฮาเอามือไปแตะเอานิ้วไปแตะมันสิขึ้นตัวหนังสือสายลายอยู่หน้าจอแล้วเฮาไปเบิ่ง ตัวแถวแถวท้ายๆแล้วครับมันว่าความเร็วในการเล่นปกติ เฮาเอามือไปกดตัวนั้นแหละครับไปแตะตัวนั้น มันสิขึ้นตัวหนังสือสายลายอีก บาดที่นี่ เฮาไปเลือกเอาสิเอาซาซ้ำใด คือตอนเล่นอยู่นั่นมันสิเป็นร้ อยเปอร์เซ็นต์ บัดสิเฮาเฮาสิเอาช้ากว่านั้นคือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มันก็สิช้าไปอีกเอา ศูนย์จุดห้าศูนย์ มันก็ช้าไปอีก ศูนย์จุดสองห้า เฮาก็ช้าไปอีกเฮาสิได้เบิ่งตัวนี้เป็น slow motion ได้บ่ดอกครับ นี่เป็นความรู้ใหม่ ก็บ่ใหม่ดอกครับก็ได้มาโดนเติบแล้วล่ะแต่ว่าบ่กล้าถามผู้ใดบ่อยแต่ได้มาแล้วผมก็มาบอกพี่บอกน้องบอกบอกญาติพิณทุกท่าน ซึ่งแล้วเขามาใหม่ๆก็บ่กล้าถามผู้ใดถามโลดครับ ถามถามมาโลดครับ ถามครูบาอาจารย์ถามผู้ใดได้หมดบ่ต้องไป ว่าไอ้ ย้านเพิ่นว่าฉลาดดอกผมก็อมไว้อยู่สามปีสี่ปีพุ่นละย้านเขาว่าบ่เก่ง <laughs> บัดไปถามถามเด็กน้อยถามลูกถามถามหลานหลานมันบอกจังซี่ล่ะครับวิธี นั่นนะครับความรู้ ได้มาแล้วก็แบ่งปันกันไป เอาไว้นำเจ้าของบ่เกิดประโยชน์นะครับผมการฝึกพิณ บ่ช้าครับ อายุส่ำใดก็บ่เป็นหยังบ่บ่ใช่ปัญหาจังผมมาฝึกนี่เกษียณแล้วจังค่อยมาฝึกวันดอกครับผมฝึกตอนอายุหกสิบนะครับผม บ่แม่นว่า ฝึกแต่น้อยก็สิเป็นดิ ใจบ่ทันได้เปิดก็บ่ทันเป็นครับ อันนี้ที่ผมไอ้แชร์ประสบการณ์กับไอ้เล่นให้เบิ่งนี่ ผมก็เอานำมาจากครูบาอาจารย์ดูในใน YouTube นี่คือกันหลายๆอาจารย์มาบวกกันแล้วก็เอามาแชร์ประสบการณ์ มาเฮ็ดให้พี่น้องญาติพี่ทุกท่านเบิ่งผู้บ่ทันได้เป็นวันดอกครับผู้เป็นแล้วก็ผ่านไปเนาะครับเนาะ คิดพ้อพญาติเพิ่นพญาติโตผู้อยากเป็น หมดปานใดก็สิหมด แต่ว่าเบิ่งของผมนี่บ่หมดจักบาท ครับบ่หมดจักบาทเป็นโลดครับเบิ่ง ค่ะถูกใจ ว่าดีมีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้เท่านั้นเพื่อเป็นกำลังใจครับบ่ต้องไปเสียเงินเป็น สามพัน สี่พัน ไปเรียนหม่องหันหม่องนี้ นี่เบิ่งเอาครับ อาจสิเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งหรือ มันก็แล้วแต่สิไปหม่องใดเนาะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมวันดอกครับ คิดว่าเป็นแน่นอนเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นคลิปที่แรกคลิปหนึ่งนะครับ ผมเอาไปสี่ข้อ ครับทวนมาไหมครับ มีลามีเหล่าคนหนึ่ง สายเป่าลง ลงขึ้นลง มีมีลา ลาลามี เฮ็ดซับกันไปอยู่หันเฮ็ดเป็นไปเรื่อยๆโดยมือซ้ายนี่ สิบ่ได้นับหยังเลยวันเนาะครับนี่เป็นคลิปแรกนะครับ อย่าลืมเด้อครับตัวโน้ตเอ้ยบ่แม่นตัวโน้ตรายละเอียดผมสิเอาไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง พ้อกันคลิปที่สอง เร็วๆนี่แหละครับ บ่โดนผมก็สิตามมาเลยนะครับผมผมออกจากนี้ไปผมก็ไปฝึกคือกันหมู่นี้ผมก็ฝึกดีครับบ่แม่นบ่ฝึกเด้ ฝึกครับ ใจเย็นๆไปซ่าๆบายพิณแต่ละเทียนี่ ให้เคียงสาย อย่าลืมเด้อครับ บ่แม่นว่าเคียงไว้ยามคืนยามมื้อเช้ามามาใส่อีก มันเพี้ยนสายมันเพี้ยนไป ลองเบิ่งครับลองเบิ่งลองเบิ่งบ่บ่เป็นหยังบ่เสียหายครับ <coughs> พิณเป็นของสูงนะครับ อย่าวางไว้ทั่วให้เด็กน้อยขวมเด็กน้อยกาย ครับเอาวางไว้สูงๆแขวนไว้สูงๆครับ แท่งเอาครับ สาย ครับ โชคดีครับพ้อกันคลิปหน้าเขาได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศ ศรีวัฒนานะครับผม